รักสามเศร้าไม่รู้จะไปทางไหนดีกับคนใหม่ก็รู้สึกไปแล้วกับคนเก่าก็ผูกพันจะทำยังไงดี
ถ้าเป็นรักสามเศร้าที่เกิดจากตัวเองก็มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่จะแก้ได้นึกออกไหมกลับมาถามตัวเองก่อนว่าในแต่ละความสัมพันธ์อยากได้อะไร
ค่ะ อืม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 
อืม
อืม
ลองชั่งดูแล้วก็แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะเหมือนที่เขาพูดกันไว้ถ้ายูรักคน
ค่ะ
เก่ามากพอยูจะไม่รักคนใหม่หรอก
เออ ค่ะ
เหมือนถ้ายูรู้สึก หรือมันอาจจะเป็นนิสัยของยูที่ไม่รู้จักพอหรือเปล่า
อืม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 
ยังมองหาอะไรใหม่ๆตลอดหรือเปล่า ลองชั่งใจดูแต่ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือยูกำลังนอกจากจะทำให้ตัวเองอะต้องเป็นทุกข์แล้วคือไม่รู้จะไปทางไหน อีกสองฝั่งอะถ้าเกิดเขารู้อะยูว่าเขาเสียใจไหม
เสียใจทั้งสองฝั่งแน่นอน
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราควรทำตอนนี้หมอดีใจนะที่มาถามเพราะแสดงยูรู้แล้วว่าอย่างน้อยยอมรับกับตัวเองแล้วว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นปัญหาแน่ๆลองใช้เวลากลับไปคิดกับตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์น่ะเราต้องการอะไร
อืมอืม ค่ะ อืม
เราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ นี้ เรามีเป้าหมายในชีวิตยังไงคือจะคบจนแต่งงานไหม
ค่ะ
จะอยู่กับคนนี้จนแต่งงานหรือเปล่าแล้วเราค่อยมาดูว่า คนเก่ากับคนใหม่คนไหนคือคนที่ยูมองเห็นอนาคตร่วมกันมากกว่าหรือว่าตอบโจทย์ในเรื่องเป้าหมายความสัมพันธ์ของยูมากกว่า
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องตัดสินใจเขาเรียกว่าอย่างน้อยต้องเจ็บแต่จบอะ
อืม
ต้องยอมดีกว่าที่จะไปเป็นแบบ3คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าดีใจนะที่ถามเข้ามาเพราะแสดงว่ายูรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นจุดที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไงหมอก็เป็นกำลังใจให้มันคงไม่ได้ happy ending เหมือนในแบบละครหรือว่าแบบนิยายอะไรอย่างนี้หรอกแต่มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดเหมือนในละครกับนิยายเหมือนกันตราบใดที่เราตอบตัวเองได้แล้วอะว่าเราต้องการอะไรอะหมอเชื่อว่าเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ออกมามันจะออกมาเป็นรูปแบบที่ดีกับทุกฝ่ายแล้วก็เป็นรูปแบบที่เราสามารถรับกับผล
อ่า ค่ะค่ะ
ของสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วได้นะคะ
รักคืออะไร